วันเวลาที่ผ่านไป ใจของเรายิ่งงดงาม ด้วยบุญที่เราสร้าง ที่ทำที่ผ่านพ้นไป และในวันดีวันนี้ จะจูงมือเธอให้เข้ามา ร่วมกันสร้างบุญญาด้วยกันในปีใหม่นี้
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวัน
จากนี้ตลอดไป
วันเวลาที่ผ่านไป ใจของเรายิ่งงดงาม ด้วยบุญที่เราสร้าง ง ที่ทำที่ผ่านพ้นไป และในวันดีวันนี้ จะจูงมือเธอให้เข้ามา ร่วมกันสร้างบุญญาด้วยกันในปีใหม่นี้
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดหัวใจ รักบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวัน
จากนี้ตลอดไป ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดหัวใจ รักบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวัน
จากนี้ตลอดไป
ขอบคุณที่ช่วยกันมาตลอด อยากจะขอขอบคุณมาจากใจ อยากขอบคุณทุกคนที่มีใจฝันใฝ่ที่อยากให้พื้นแผ่นดินกว้างใหญ่ ยังอยู่ยังใสสะอาด หากเพียงแต่เรายังคงให้สัญญาว่าทุกวันจะทำให้ดีให้ดีกว่านี้ หากเพียงแต่เรามีใจที่คิดดีที่หวังดีมันคงไม่เกินความตั้งใจ มาช่วยทำให้ดีอย่างเก่า ให้โลกเรางดงามเรื่อยไป ชีวิตเราคงดูสดใส เหมือนใจต้องการ ขอบคุณที่ช่วยกันมาตลอด อยากจะขอขอบคุณมาจากใจ อยากขอบคุณทุกคนที่มีใจฝันใฝ่ที่อยากให้พื้นแผ่นดินกว้างใหญ่ ยังอยู่ยังใสสะอาด หากมองทางไหน มีสิ่งที่สวยงาม มีทางแม่น้ำลำธารใสเย็น ทุกวันเวลาคงมีแต่ความร่มเย็น ตราบนานเท่านานยังเป็นเหมือนเดิม ขอบคุณที่ช่วยกันมาตลอด อยากจะขอขอบคุณมาจากใจ อยากขอบคุณทุกคนที่มีใจฝันใฝ่ที่อยากให้พื้นแผ่นดินกว้างใหญ่ ยังอยู่ยังใสสะอาด หากมองทางไหน มีสิ่งที่สวยงาม มีทางแม่น้ำลำธารใสเย็น ทุกวันเวลาคงมีแต่
British monk come from London, the Venerable Lupi Nicholas will be your meditation in induction. ธนิตาช่วยขุนทศ นะครับ ซึ่งเป็นพี่แขกของพวกเรานี่เองนะครับ เจ้าของร้านเพชรไพลิน ก็เรียนเชิญนะครับ ท่านประธาน
ที่อยากให้พื้นแผ่นดินกว้างใหญ่ ยังอยู่ยังใสสะอาด